พี่น้องของพกของป่ายบ้านสะบ้านไส้ทุกคนทุกแก่ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแห้งมีแห้งเจ้าหมดทุกคู่ทุกคนครับ เอามื้อนี้ มากินข้าวเช้านำกัน คือเก่าเหมือนเดิม ของหมัก รอยเลือดน้อยๆเออนี่ขม มีสูบพร้อม มีล้วนน้ำหน่อยนึงให้ลูกไส้ เอาเบิ่งปึ๊บ ว้า นั่นโอท็อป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 จ้าเอ๋ บ๊ายบายแฟนคลับ เอฟ ซี ลูก ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องอ้ายส้มไหมไทยเมียงเมียงเจ้าเด้อที่ดูแล ที่ support ที่เบิ่งที่แย่งมาโดยตลอด จนผู้ติดตามใกล้ที่ฮอด สามพัน แล้ว คือเขาเหมือนเดิมนะครับสายนอนตื่นขึ้นมาก็เป็นกินหมดแล้วเฮา <laughs> เสาร์อาทิตย์วันหยุดเนาะบ่อยากออกไปไสดอก ก็กินตาม นี่แหละ คือของมักแล้วมื้อนี้เอามาพี่น้องมาเอา สิกินสู้บังจะค่ำโอ้เขานอน อืม เอาค่ำ เพื่อพี่เพื่อน้อง ติดตาม หวานโง่ เอา ขอบคุณครับ